สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านท่าก่อวันนี้พวกเราจะมาสาธิตการทำข้าวเกรียบสำรองค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้นะคะ
แป้งมัน สามร้อย กรัม เนื้อสำรอง สามร้อย กรัม ผงปรุงรส สามสิบ กรัม น้ำตาล สามสิบ กรัม พริกไทย สิบห้า กรัม กระเทียม ห้า กรัม และรากผักชี ห้า กรัมค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำข้าวเกรียบสำรอง โดยขั้นที่หนึ่ง เทแป้งและเนื้อสำรองลงในอ่างผสม พร้อมคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อคลุกเคล้าได้พอประมาณ ขั้นตอนต่อไปให้เติมผงปรุงรส พริกไทยป่น กระเทียมและรากผักชีที่โขลกเข้ากันแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเนื้อสำรองและแป้งส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันจนเป็นก้อนดีแล้ว ให้นำมาทำเป็นก้อนยาวๆ จากนั้นให้ห่อด้วยฟอยล์ เมื่อห่อด้วยฟอยล์เสร็จแล้วให้นำไปนึ่งด้วยไฟกลาง โดยใช้เวลานึ่งประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ เมื่อเรานึ่งเสร็จแล้วจากนั้นให้นำเข้าช่องแช่แข็งไว้หนึ่งคืน จากนั้นนำออกมาหั่นเป็นแว่นๆ และนำไปตากแดดหนึ่งวัน เมื่อตากแดดเสร็จแล้วสามารถนำมาทอดรับประทานได้เลยค่ะ